วันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวมาที่นี่ครับ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ห้องประชุมนี้ครับ ไปชมกัน
ครบองค์ประชุมแล้วครับก็ขออนุญาตเปิดประชุมครับเรียนคณะโค้ชชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะกรรมการทุกท่านครับวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่มีโอกาสได้เชิญสองคณะได้มาประชุมกันเพื่อที่จะได้ร่วมกันวางแผนในการดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในการประชุมอย่างเป็นครั้งที่สามนะครับระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งให้ทราบในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนทางชมรมมีผมมีท่านเกษมแล้วก็ท่านสุรปรีชาได้ไปร่วมลงพื้นที่กับท่านรองธนพัฒน์ณระนองในกรณีที่เขาร้องเรียนฟาร์มหมู หนองกานี่อยู่ในตำบลนาเชือกผลกระทบมันจะไปอยู่ที่เทศบาลตำบลเขาพนอนร้องเรียนมาหลายรอบแล้วพวกเราก็ไปร่วมพูดคุยด้วยทางนายอำเภอยางตลาดก็ได้เรียกประชุม ส่วนที่รับผิดชอบนั้นมาดำเนินการให้เป็นไปตามที่ท่านผู้ว่าได้ได้ชี้แนะและก็ให้รายงานไปยังจังหวัดด้วยนะก็แจ้งให้กับพวกเราได้รับทราบสำหรับรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมานั้นนั้นเขาผ่านเลยนะ
ไปได้ค่ะแม่
เอามาถึงเรื่องที่แจ้งให้ทราบเป็นเรื่องสืบเนื่อง ประกาศของปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ในเรื่องของการประกาศรายชื่อโค้ชซึ่งประกาศในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด แปด ท่าน สำหรับกรรมการก็มี สิบห้า ท่านก็มีผมนายประสงค์มาลาเป็นประธานสำหรับชมรมสตรองเครือข่ายของปปช.ซึ่งปปช.นั้นก็เป็นองค์กรอิสระมันก็ถือว่าเป็นการทำงานที่เรามีความอิสระในตัวเองด้วยสำหรับในเรื่องของประกาศของคณะกรรมการโค้ชและกรรมการที่ส่งให้จะเป็นไฟล์ เอาวันนี้นอกจากจากคณะกรรมการและโค้ชแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะเกี่ยวข้องกับพวกเราช่วยงานพวกเรามาตลอดแนะนำตัวหน่อยน้องทั้งสอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิมุตยาคนมั่นนะคะ ชื่อแพนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรพรทรัพย์วิบูลย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ
ไประเบียบวาระที่สามในเรื่องของทบทวนธรรมนูญสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาฬสินธุ์ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผมส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้แล้วไปทบทวนไปอ่านดูนะครับ ตอนนี้เราก็มีการปรับนะวาระของประธาน อยู่ได้สองปีสองวาระก่อนหน้าโน้นปีเดียวหนึ่งวาระก็หาคนมาเป็นยากนะก็ดูได้นะครับอยู่ที่กลุ่มไลน์แล้ว ต่อไปเรื่องของประกาศรายชื่อผู้ได้รับเข็มกิตติคุณปปช.ประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ชั้นที่หนึ่งมีอยู่ห้าราย ชั้นที่สอง สิบเอ็ดราย ชั้นที่สาม สามสิบแปดราย ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานั้นได้ชั้นที่สามอยู่จำนวนสามรายซึ่งประกอบด้วยท่านประธานสายรุ้งน้อยนาจารย์ท่านที่สองคือท่านชัยพัฒนพงศ์ภูสัตย์คำท่านที่สามคือนายณัฐกิจการรัตน์ ก็แสดงความชื่นชมยินดีกับทีมจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเสียงปรบมือชื่นชมอีกครั้งหนึ่งครับ สำนักงานปปชประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เชิญคณะกรรมการชมรมสิบห้าท่านเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างพลังสตรองกิจกรรมจับตามองและแจ้งเบาะแสวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรรมการเครือข่ายระดับอำเภออำเภอละสองคนฝากให้ผู้ประสานงานอำเภอได้ประสานอีกครั้งหนึ่งนะครับในหนังสือเขาเชิญจำนวนคนห้าสิบเอ็ดคนก็คือกรรมการ
เราเรามองเห็นปัญหาว่า ในการขับเคลื่อนชมรมเราบางทีมันจำเป็นจะต้องใช้เงินใช้งบประมาณทำยังไงเราถึงจะมีงบประมาณตรงนี้มาเพื่อขับเคลื่อนเวลาเราเขียนโครงการเนี่ยมันจะมีค่าวิทยากรถ้าสมมติว่าค่าวิทยากรได้สองหมื่นอย่างเงี้ย หมื่นนึงเราก็ให้กับวิทยากรพวกเราแชร์กันคนละเล็กละน้อยอีกหมื่นนึงเราก็ขอวิทยากรเนี่ยเอาไว้เป็นกองกลางเพื่อไว้ เป็นส่วนกลางที่จะบริหารจัดการ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะเอามาบริหารความคล่องตัวในชมรมของเรานะครับต่อไประเบียบวาระที่สี่ การแบ่งหน้าที่ของกรรมการชมรมประจำอำเภอ พวงเพชรเป็นห้วยเม็กกับท่าคันโทแล้วก็ท่านอำเภอประพันธ์นั้นอำเภอคำม่วงสามชัยสมเด็จเลิศสุวรรณ
แดงกุชินารายครับผมสดใสนาคูเขาวงครับ
เมืองสุวิมลกับดารุณีค่ะ
พร้อมใจเอาท่านผอสุรปรีชา
อ่าถูกแล้ว
ร่องคำเป็นท่านเกษม ดอนจานดารุณีสุวิมล
กำมลาไสย
เอ่ออา รัฐาวี ยางตลาดหนองศรีสุริยันกับอาจารย์บดี
บอดี้ก็โอเคอย่างงี้เนาะ
โอเค
สี่จุดสอง ก็มีเสียงเสียงชักชวนกันว่า อยากจะจัดหาเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ย
อยากจะเก็ต
เสื้อแจ็คเก็ต
ตอนนี้ให้เราเลือกสีก่อน choice มันจะได้น้อยลงขาวหรือดำคือสรุปสีดำมีเยอะแล้วเนาะเป็นสีขาว
อืม
ยกมือเลยครับ
มันมีความจำเป็น
อ่าขาดแล้วล่ะ
มันมีความจำเป็นมันก็
ผ่านนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
โครงการของเราปีหกหก เราใช้คำว่าโครงการปักหมุดเฝ้าระวังต่อต้านการทุจริตโดยภาคีเครือข่าย แล้วก็ปีหกเจ็ดเราใช้โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายตอนที่เราโครงการขยายเครือข่ายของเราเราลงพื้นที่สิบแปดพื้นที่ที่เราไปอบรมถึงกุชินารายณ์ตอนนั้นที่ที่ขยายเครือข่ายนี่เราได้งบล้านเจ็ดแสนคือเกิดเครือข่ายภาคประชาชนมีความรู้ใน
อันเจ็ด
กรอบแนวคิดโมเดล STRONG การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนส่วนรวมบทบาทหน้าที่องค์ความรู้เกี่ยวข้องกับการป้องกันและการต่อต้านการทุจริตในการเฝ้าระวังและติดตามแจ้งเบาะแสอย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้คือเอามาเป็นโครงการที่เราใส่ไว้ที่เราอบรมผ่านมาตั้งแต่ปี หกหก ค่ะ ที่เราลงพื้นที่นะที่ไหนไม่มีแต่ว่าสตรองกาฬสินธุ์มีโมเดลนะคะโมเดลในการลงพื้นที่เราเรียกว่า Six Step Model
เราเราจะเอา six step เนี่ยมาอยู่ในปีหกเก้าเป็นโมเดลนี้ได้ไหม
เอาใช้ได้ค่ะ
เดิน
ส่วนรายละเอียดคิดว่าให้กองเลขากับท่านประธานเนี่ยไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ
ให้เป็นการบ้านไป ส่วนสำหรับคณะเราก็ให้กำลังใจ
ขอบคุณมากครับ เป็นว่าเราได้โครงการทางกองเลขาจะได้เอาไปดำเนินการต่อเพื่อที่จะได้ส่งภายในกำหนดเวลานะครับ แต่ก็ขอบคุณท่านที่สายลุงที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำโครงการมาอย่างต่อเนื่อง สี่ห้า ปีภาระอื่นๆท่านอื่นมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
เรื่องไอ้ตัว Facebook ชมรมสตรองของกาฬสินธุ์เนี่ยเรายังไม่มี เพราะว่าเราจะเป็นแค่พื้นที่แต่ละครั้งเนี่ย แต่ละส่วนงานแต่ละอำเภอก็จะลงแล้วก็โพสต์เข้าไปในไลน์ในไลน์แล้วก็มันก็หายไปหายไปตามกาลเวลา
เรามีเพจของสตรองเราอยู่แล้ว หมายถึงว่าเราก็ หาแอดมินภายในกลุ่มสักกลุ่มละหนึ่งคน เช่นอำเภอยางตลาดไปเงี้ยสามารถอัพได้เลยในเพจของสตรองใช่
ไม่โพสต์ โพสต์แล้วก็มา
ท่านคาวีช่วยดูแลงานนี้เนาะ
ก็ให้แต่ละอำเภอนี้หาแอดมินประจำอำเภอ ต้องให้ท่านรองทาวีเนี่ยได้คุยกับแอดมินทุกอำเภอนะว่าเราจะทำยังไงก็ต้องหาให้เวลาเขาในการที่เขาจะประสานงานแล้วก็จะทำงานร่วมกันยังไงก็เป็นไอเดียที่ดี
อ่ะมีอะไรอีกไหมครับ ถ้าไม่มี ก็ขอขอบคุณขอปิดประชุมครับ